มื้อนี้ยายมาเดินทำบุญวัดใหญ่บางปรากฏเนาะ ก็เลยมาโอ้มะม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มีทั้งแบบสุกแบบบ่ได้สุกเนาะค่ะเนาะเขียวเสวยค่ะ โลละสี่สิบบาทเนาะค่ะเนาะ ก็พอซื้อเจ้าค่ะราคานี่เนาะค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ลูกใหญ่ๆมันๆเนาะค่ะน่ากินเนาะค่ะ สุกก็มีเนาะค่ะ มันได้สุกก็มียายก็เลย ซื้อเพิ่นโลครึ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ กองใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ยายมื้อนี้ยายสิซื้อข้าวกล่องจักกล่องเนาะค่ะ นี่ค่ะพอดีรู้จักกันเนาะค่ะ เพิ่นก็เอิ้นอุดหนุนเนาะค่ะยายก็เลยซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะมีหลายอย่างค่ะ ข้าวผัดข้าวหมูแดงข้าวคลุกกะปิเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวหมู ทอดเนาะค่ะ นี่ค่ะกล่องละสี่สิบบาทเนาะค่ะเนาะมีไข่ดาวพร้อมเนี่ยจ้ะ แต่ยายชอบกินข้าวเหนียวหมูทอดเนาะค่ะ นี่ค่ะยี่สิบห้าบาท ยายก็อุดหนุนเพิ่นกล่องหนึ่งค่ะนี่เพิ่นว่าเฮ็ดใหม่ๆเด้อเพิ่นว่า เฮ็ดใหม่ๆเพิ่นว่ายายก็เลยเออ อ่ะพอดียายมี กับข้าวแล้วล่ะแต่ยายเลยอุดหนุนเพิ่นเนาะข้าวเหนียวหมูแล้วก็ซื้อ มะม่วงโลครึ่งเนาะค่ะเนาะเขียวเสวย นี่จ้ะเพิ่นก็จัดใส่กล่องไว้เรียบร้อย ยายก็มาตรงข้ามก็มีแม่ค้าเอาผักมาขายเนาะจากบางเลนเนาะค่ะ ผักบุ้งแม่งามงามยืดน้ำเครื่องต้มยำเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ส่วนรวมผักเลยล่ะจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกำกำไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ผักเพิ่นสดค่ะ ผักไอ้แถวนครปฐมบางเลนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำละสิบละสิบค่ะ นี่ค่ะผักกระจอนเอามาออมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลายอย่างหัวปีมะละกอเนาะค่ะ ใบบัวบก คุณยายว่ามาทั้ง มาครั้งหนึ่งให้คุ้มเนาะค่ะเนาะค่ารถค่าหยังนี่ค่ะ คะน้าเพิ่นก็อ่อนอ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะดูมะเขือยาวเพิ่นเป็นเส้นตรงดี สะเดาค่ะบ่มีใบเลยค่ะมีแต่ยอดเนาะค่ะเนาะ กวางตุ้งไต้หวันค่ะ มะเขือยาวนี่น่าเอาไปชุบแป้งเนาะ ทอดกินกับกะปิ บวบเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ ผักกาดขาว มะเขือม่วง มะเขือเปราะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อ่อนอ่อนเนาะค่ะ ชะอมเนาะค่ะเนาะ ครบเลยค่ะ ตำน้ำพริกอะค่ะ สารพัดอย่างเนาะค่ะ เขือเปราะ มะเขือม่วง แล้วก็แตงกวาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายเองเนาะค่ะ